สองเมตรสิบเซนแล้วก็หนาหนาสิบเนาะ ตกถืออยู่เสาละสี่สิบพันพี่น้อง
มีมือยอดเยี่ยมนะ
มีเรื่องอันยกโคกเฮ็ดได้ไหม มื้อนี้เสนอเมนูเบีย
ตำแสบตำนัว
ตำเมียงพี่น้องใส่หมักทั่วดินทั่วลิสง
อ่ะ
เสียดายบ่มีหมักกอกใส่หมักขาม กินกับหมักแฮหัว กินกับหมักทั่วแห่
อ่ะป้ายพวกโต
พอแล้วไว้หันแล้ว ตรงมาซิบ พอดีเนาะเพื่อคูนดิน สวัสดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามสวยๆเนาะตอนนี้เป็นว่าอยู่ประมาณเก้าโมงปลายสิบโมงละ ตอนนี้ดีมกำลังสิไปสั่ง ไม้ลักหัวเนาะลักหัวเสาดินนะพี่น้องที่ว่าสิมาเฮ็ดหัวอยู่บนดินที่ดีมซื้อไว้น้องจอกเนาะน้องจอกลานะ สวัสดีมเคยไปถามราคาเลยเนาะว่าเขาจะว่าอันราคานะพี่น้องมาต่อบางกีมันยังอิงไหนั่นเนาะที่เชิงว่าดีมสิไปซื้อกะอยู่บันสอกเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งราคากันเนาะว่าสิเท่าไหร่ซึ่งว่าพญาดอนไปวัดแถกเพิ่นว่า เอาประมาณอันหาสิบลักเนาะพี่น้องเสาละสองเมตร หนาประมาณสิบเอ็ดหนาสิบหนาสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยปลาไปมันแล้วก็มีอ่อนหน้าสิครับเนี่ย เอื่อยต้องครับ ตอนนี้กำลังไปนะพี่น้องเนาะ กำลังเดินทางจ้ะ แดดเนาะ อ่อนยานรถแซง อ๋อ
อันนี้ละ
พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้เป็นเป็นแบบมีร้ายมีทอมีหยังจากท้ายเสา โอ้ นี่นี่มีเสามีทอมีดินบล็อกอะไรก็มีทออิหยังกัน พี่น้องตอนนี้ก็มาเบิ่งไงเนาะเขาจะเปิดเพลงให้เขาจะปิดเพลงให้อันที่จริงถ้าอิดว่าพอพอว่าจะเอาสองเมตรวันนี้เขาจะมีแต่มีแต่สองเมตรสิบหรือก็สองเมตรห้าสิบเนาะ คือว่าเสา สองเมตรสิบเซนแล้วก็หนาหนาสิบเนาะ ตกถืออยู่เสาละสี่สิบพันพี่น้อง สี่สิบพัน หาสิบเสาพอวะหาสิบเสากะสองล้าน สองล้านกะตกอยู่ประมาณ หกพันบาทเนาะประมาณนี้เลยพี่น้อง ประมาณหกพันบาทถือถือเสาละ สี่สิบกะ ประมาณเสาละร้อยร้อยสามสิบบาท หาสิบเสาที่ตกลงไอ้นี่เนี่ยเขาจะขายหลายอย่างเนาะทออิหยังเขาจะทออิหยังก็มีดินดินบล็อกอิหยังก็มีอยู่เป็นซอก นี่เนาะเขาจะว่าเขาเจ้าน่ะส่งฟรีพี่น้องสมมุติว่าเสาสี่สิบกะ หาสิบเสากับสองล้านหกประมาณหกพันก็สิเป็นที่ไล่ราคา เออดินบล็อกดินบล็อกก็มี หาสิบ ตกเก้าเจ็ดสาม สาม สองล้านพอดีนะ ไอ้ที่พอ ดินบล็อก ไปถามเราว่าสิเอาเลย ดินบล็อกนี่เนาะ นี่อะไรอ่ะ
นี่อยู่จังหวัดสิบ่พอกันบ่จังเลยผมบ่ได้ประมาณจักก่อน
ทำไม ถามอีพอกันเนาะ ยันว่าแล้วเสียหายใส่ส่ง ก็ถามเอาแบบพอที่ใส่กันนะ
เออ
ทำไง ที่ใส่กับพี่เหรอนี่แหละ
ถึงสายจังซ้ำหันก็ได้
แต่แบบแล้วแบบถามอีพอกันเอาเป็นก่อนสองล้านเนาะ
อืม
เหมือนแรงมาได้ยังไงอะ
จักหน่อยนี่แหละ
จักหน่อยกะอันนี้เลย
แม่นส่งส่งบอกวันย่างแล้วก็ส่งให้เจ้าเลยทางเขาวันย่าง
เออบัตรบัตรสี่หอดแล้วโทรบอกเดี๋ยวก็สิบอกวันส่งเพราะมันอยู่เข้มเข้มบาท
อืม
จ่ายเงินก่อนบ่หรือว่าไปจ่ายอยู่พุ่น
จ่ายเลยก็ได้เพราะว่าเราบ่ได้ไปนำคนงานหั้นนะ
เออโอเค
จะให้เขาไปเจ้าถ่ายรูปเอาตัวนี้
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเจ๊น้อยห้าสิบไทย
ได้
จ่ายเงินเลยสองล้านนั่นนะสองล้าน สองสามสี่ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ดแปดเก้าสิบนะ
อืม
สองล้านอันเรื่องให้เด้อยันว่ามันมีแปลกๆเลยยัง
อ๋อบ่มีเขาเขาบ่มีตัวเรา
แต่ถ้าเอาบินไปเลยกะทาอันนี้เครื่องเนาะ บอกบอก
เด้ถ่ายรูปเอาตัวนี้เลย
โอเค
เขาเอาเสาไปไม่เงินเขาสิให้เจ้าลัง
เดี๋ยวสิทายหก พี่น้องตอนนี้เฮากะจ่ายเงินเหียบหอยเนาะแล้วเฮากะทายทายเอาบินเลยกะเสียจักหน่อยก็จะสิออกไปส่งเนาะหาสิบต้น สองล้านก็ตกอยู่ประมาณ หกพันบาทเนาะเพราะว่าเหรียญเงินตอนนี้มันขึ้นสูงเกือบ เกือบฮอด ประมาณหกนั่นแหละหกพัน ประมาณนี้แล้วพี่น้อง พี่น้องคะกลับมาหลังจากไปสั่งเจ้าน้องก็จะสิไปส่งเนาะพาสะอ่อนจะกินตำเพิ่นน่ะตำตีนไก่
อ้าวหิวตีนพ่อแม่น้อง
ไซแหน
หิวตีน
น้ำแอปเปิลสิบห้าบาทเนาะของสะอ่อนน่ะโยเกิร์ต ของดีละแอปเปิล
ที่หาอ่ะ
มาเด้อพี่น้องว่าสิกินอยู่พุ่นบัดยานเขาเจ้าพามาส่งเนาะยานเขาเจ้ามาส่งก่อนก็เลยมากินอยู่เฮือน
อืม
มันยังอ่อนไม่เล่นเขาก็เพียงน่ะ
ครับเจนน
จูแนวเจ้าโนนี่ตำตีนพี่น้องมาเด้อ
เจนน
ตำตีนสะอ่อน <laughs> เอาแม่นะตำตีนไก่ ตำตีนไก่เดี๋ยวสะอ่อนแอนนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยน้องสาวข่อยคือมางามแท้งามว่างามนักนักหนังหน้า <laughs> ว่าสมัครจากของ
งามจนนางแมบ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งยำหมอ
ตีนไก่เนาะ อยากไปสัญญากันอยู่เกาแล้ว
ไปหาไปหาหมอหมอก็เฮ็ดให้หมอ
อ่า
งามจนนางแมบพี่น้อง
อืมไงว่าได้ยังไปหาหมอแล้วงามได้
<laughs> เงียนตีนก่อนขาเข้าเจ้าอัน มานั่นมาส่งเสาแต่น่ะสิไปกับสะอ่อนอ้าวปัดส่งอีกมาได้นั่งก็ตาม
อิงหายนอนนอนแล้วอะ
มันนอนเดี๋ยว
อืม อ่อนแหนตีนลูกอ่อน <laughs> พี่น้องมาเด้อเด้อกินถาข้าเจ้าได้เนาะข้าเจ้ามาส่งอันเสาเนาะ ไปกินอยู่หันเลยยันยันข้าเจ้ามา
แล้วนะ
เดี๋ยวมัน
บ่ท่าน
แกะแกะ
แหนตีน แหนตีนไม่เนาะเออ แหนตีนไก่แล้วมันตีนช่างงอ
เดี๋ยวมันน้ำมันนั่งอ่ะ
เรื่องอันแหน
กินแล้วหน้ามึน
อืม เห็นมันตลกให้ดิมเห็น
เบิ่งมา
กินก่อนเลือดดีกว่า
เอาไปก็พอ
บ่พอ
ว่าอะไรหนูเองกินกับ
อ่ะ อ่ะ
อืม ขาเป็นกินขาแห้งจะไปหาเนาะ
อืม อันนั้นไม่เปิดนะ อ่ะ
โยเกิร์ต
อืม อ่า แชร์
นี่มือยอดเยี่ยมนะ
มีเรื่องอันยกโคกเห็นได้ไหม มื่อนี้เสนอเมนูเบีย
ตำแสบตำนัว
โอ้ย
ตำสวด
ตำสวยไปแล้ววันนี้พี่น้องโอ้
อืม
เอากล่องโบโฟกัสวะ ตำเมียงนี่พี่น้องใส่หมักทั่วดินทั่วลิสง
อ่ะ
เสียดายบ่มีหมักกอกใส่หมักขาม
อืม
กินกับหมักแห่หัว กินกับหมักทั่วแห่
อ่ะป้ายผู้โตผู้
พี่น้องมาเด้อ
นางอยู่โตผู้อ่ะ
ป้าดพี่น้องมาเด้อ เมียงคาหัวสีไข่กินกับหมักทั่วแห่เก็บมาแต่สวนนี่แหละ แมงวันกับยางนำ
มีเรื่องตำเพชร เพชร
ตอนนี้รอถาเขาเจ้าทะละมาเนาะเขาเจ้าว่าอันถาลุงน้องไปส่งอันนั้นอยู่ในเมืองเด้อ มีติงกินตำเหมียงกินตำเหมียงถาถาตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าๆไม่ติงจ้อสองนิ้ว
นี่แหละ
อ่านนะ
กินเหมียงก่อน กินเด้อกินเหมียงเด้อพี่น้องเด้อ
หันเบื่อ
เหมียงทั่วแห่ไม่เคยกินปฏิเอิญบอกทั่วแห่บ้านพี่น้องบ่จักก็เอิญนะ
บ้านพี่น้องบ่จ้าเอิ้นมักกะแตม
เอากระเจี๊ยบเหรอไม่เจอ เออมีแล้วแบบถกว่างเอิมกระเจี๊ยบ
ยมบ้านถูกว่างเอิ้นว่าบักกะแตบ
มวยแบบว่าเอิมกระเจี๊ยบเหรอ
แต่บ้านหวยเอิ้นว่าบักหัวแห่ บัดใบมังยุ่มได้สิคือบ่เอามากินตำคือสิกินตั้งแต่อันอันนี้
เออไก่ไก่อะ ไม่ได้น่ะ
ในเขียวนี่เนาะ
มะถั่วแห่ ตำเมียง มันก็บางยุ่งกันใช่ พี่น้องตอนนี้กะกำลังอันมานำทางเขาเจ้าอยู่เนาะ
นะคะ กูจียังไหวเลย
อ่ะเขาเจ้าเขาเจ้าก็โอ้โหเลยเนาะ ว่านี่ เขาเจ้ากำลังมาอยู่ทางหลัง เฮ้ยงัวเด้ออ่อน เขาเจ้ากำลังมาอยู่ทางหลัง
เกียร์สาม
เดี๋ยวถามอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวจะกำลังมาอยู่สะออนผ้าคีไหวพี่น้องเอ้ย สะออนผ้าคีไหว เขาเจ้ากำลังมาทางหลังเย่บรรยากาศยามตอนแรก ถามเขาจะได้เพนเขาจะเอาข้าวไปส่งกันเนี่ย ตามมาพี่น้องตามมา ให้เขาจะตามมา อ่อนอย่าเข้าไปได้ ไม่ยัง ไม่ยังอ่อนเข้ามาได้เหรอ เออ พี่น้องหาหมู่บรรยากาศกะสีแบบดีๆนะบรรยากาศทงไฮทงนา ไปไม่แห้ง ไปไม่แห้ง นี่เนาะทางแคมบานนี่แหละ วันน้ำบ่หอนบรรยากาศพอดีแน่เช้าอิงกับถือบาวอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวได้เฮ็ดสวนแบบนี้นะอ่อนดินแล้วหลายเติมอ่อนแนวเดี๋ยวสวนแบบนี้ค่ะมีน้องสาเนาะ สวนสวอน แล้วปลูกกล้วยปลูกอ้อยเออ เอาอย่างอ่อนผ้าขอเฮ็ดเป็นทีเด็กน้องสาล่ะ น้องสาดอกบัว เด้เห็นขีดตาแดงเด้ บรรยากาศดีๆเออไอ้ไม่ยังอิงหยันมา ไม่ยังอิงหยันมาหยันมาแต่โศกนั่งโศกดี นี่ มีอิงหยันมา ถ้าจากกำลังมาอยู่ถ้าไม่ยังอ่อนมาหัวมาเช้าหาก็ดีจากกำลังมาได้ดินกะเอว่าทำนี่เนาะ ปั๊บ ประมาณสำนี้เลยเนาะโซ่หกคูณโซ่สอง ก็จะมาแล้วพอดีเขาจะเมื่อทางนี้เลยเมื่อทางมันย่างเลย
ก็ทำเสาหนึ่งจาก
ฮะ
แน่นแล้ว
แนนบอกมันลมแถวเจมันแต่กับว่าหมั่นใจบันได <laughs> พอแล้วไว้หันแล้ว <laughs> ควนออก อ่อน มันลมหายอ่อนอยู่ซอยหายโชคดีได้อยู่ซอยนะไปไหมโชคดี
เดือนเดือนมาใครในเดือน
<laughs> กำลังมาหอดทรงเนาะกำลังมาหอดทรงเลย เอียงลงมาไหมเอียง วันมาในเฮือนตัวเองเป็นเจ็ดแปดโตไปยัง เออ เจ้าที่เจ้าเมื่อก็ออกให้มันย่างเลย
มันย่างแล้วติดบัวบ่
เดย์คนมาส่งแล้ว
ไม้ไผ่ตัวนี้ได้เฮ็ดหยังบ่นี่
ฮะ
หวยเทอันมันอยู่บ่เทเทผืนมันอยู่บ่นี่
ฮะ จักไอพอยังสิเท่อยู่จ้ะหรือไว้ด่ะ <laughs> เลยกอบอกขึ้น กำลังค้นลง แล้วไปแบบย่าเห็นแต่ลุงโพ หาสิบต้น โมเมนธนบัตรก็จะเอาพิมพ์มาพิเศษที่ว่าให้เป็นที่ระลึก มาพี่หลามาพี่มาปล่อยบาวแลนดูแลนดู
เอามาให้ว่าไว้นี่น้ำได้ไหม
<laughs>
ไว้ไว้ ไว้ไปปล่อยวางผู้สาวแล้วไว้
มึงแน่ผู้บ่าวหน่อยเอียง เด้ปล่อยบาวมาไว้แลนมาพี่ไว้ หาสิบต้นอู้บรรยากาศยามแรง บรรยากาศโคตรดีเลย เอียง แลนดูยืมในกว่าสิแลนบาวเนี่ย <laughs> รถมันลมเดี๋ยวมันเห็นบ่ทันแหละซะมันก็เลยว่าอาซัมนี่แหละมันกวดบ่ได้
ไม่น้องหยองแห้งแถว
อืม
เดี๋ยวน้องเด้อ
เอ้ ไอ้นั่นแล้วยกบัตรอันซองได้ <laughs>
สองปัจจัย
อืม ซองมาสิบ พอดีเนาะเพื่อคูนดิน
เอาไปจะตีมันนะ
เพื่อคูนดินขึ้น บรรยากาศดีอะไร ตรงนี้ผู้บาเนาะปล่อยบาก็ผู้บาเนาะ
ยายไปเลยตามสบายแล้ววะ
แล้วแต่แล้วยังฉีอันนี้อยู่
กล้องแล้วมันจะงาม
ฮะ <laughs> เอาตามสะดวกว่ะ
ไปคู่ม้าพันธุ์เนาะ
เป็นไงอ้วน นี่ระยะดินค่ะพี่น้อง รถกวนมือหนังกันลมมาเถยสอง บรรยากาศดีได้พวกเที่ยงนั่นเนาะเฮ้ยเจ้าเลย เจ้าเลย นี่ ทางนั้นกับบันย่างสูง เพื่อนเขาเจ้าก็เริ่มออกมาเลยเนาะนี่แค่นั้น พี่น้อง บรรยากาศดีเลยเนาะตะเวนสิตกดินตกแล้ว แบบเฮ็ดอัน เฮ็ดหัวอะไรกะสิพุดสางเนาะว่ายามเนี่ยสางแบบว่ามันมันตื่นเลยนะ พอสามสี่เมตรกระเทิงเขาต้องจ่อแบบยามแรงแน่จ่อบาดอกบาดาลอิหยังไงกะสิปลูกหญ้าจากดินมันสิพอหรือบ่ <laughs> ดินนี่หนีก็กวดลง
สูงก็คือแบบนี้ โอ้ยหมุนมึงแล้ว
โอ้ หัวควันหมาหมานขึ้นมาเทิงเตียงแล้วคนมาได้แน่แน่แน่ทางหลังคุณ
ตัวเห็นมันอยู่ตรงนี้มัน
แน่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 เอ้าเอ้าเอ้า
ยายเห็ดนางอยู่เสือ
แน่แน่แน่ แน่โชคดีมันไหลเด้เอะ แน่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  แน่แน่แน่ มีอิงกับมีอ่อนสบายดีก่อน <laughs> อู้เพิ่งเป็นตำแพงเถอะ เอาแพงเดี๋ยวก่อน แพงเดี๋ยวก่อน มีอิงหยานมาว่ะดู อิงหยานมา อิงหยานมา เดี๋ยวรีดใส่กล่องดู เฮ้ยสิแล้วแล้วสิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว ไอ้สิแล้วแล้วพี่น้อง ห้าสิบต้น อู้สีคำคำเลยเด้อบรรยากาศสีคำคำ เห็นดิ เห็นแต่เสียงอ่ะ
ว้าวว้าว
เอ๊ะบรรยากาศคำคำเลยพี่น้องี
อ ว้าว
เด้
อี อี
ห้าสิบห้าสิบ
อี
ดีมดีมเจ้า เฮ้ยไอ้โชคดีเอิญเด้อ
ว้าว
โชคดีมากไป เอ้เสาสุดท้ายแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เสาสุดท้ายแล้ว พี่น้องตอนนี้เนาะ ดิมกะเสียกมาแล้ว หาสิบต้นได้มีอิงก็มีอ้อยมีอิงยังปล่อยวาวอยู่เด้อ บายบายเมื่อเมื่อ
ไม่
พี่น้องตอนนี้ดีมฮักกะมาหอดเดือนเนาะเขาเจ้าฮักกะเอาลงแล้วเพราะว่าเขาเจ้ามาคำเลยแล้วก็จะไปส่งไล่หมองแม่ค่ะลูกน้องเขาเจ้ามาเนาะ นี่นะสำหรับคลิปนี้กะเป็นการไปซื้อเขาเออซื้อเขา <laughs> มีเรื่องอื่น ซื้อเซาพี่น้องลักหัวเนาะเอาลักดินน้ำอิดไว้สิเอาลักไหมแกนลักไหมแกนกับตกถือลักลักละหาสิบบาทแล้ว ก็เลยว่าอันนี้ ก็เลยว่ากระเทินอันนี้แหละลักละอัน หาสิบหกสิบบาทแล้วก็เลยว่าเอาลักอันนี้เลยเนาะลักอันนี้ก็ตกถืออยู่ลักละสี่สิบพันกีบกะตอนนี้ค่าเงินบาทมันสูงเนาะก็ตกอยู่ ลักละร้อยร้อยร้อยสามกว่าหรือว่า ร้อยสามสิบเนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องอันอันหาสิบลังตกอยู่ประมาณหกพันบาทเนาะสองล้านกีบสำหรับคลิปนี้กะ ฝากไว้สำหรับพี่น้องรอติดตามตอนต่อไปเนาะขอขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาเนาะรอติดตามดีมการ์เดน การอยู่ในขั้นตอนซื้อลักหัวรอติดตามตอนต่อไปเลยพี่น้องดินนี่ก็ซื้อไว้บางคนทำเข้าใจยังบ่ทันแหละอันนี้เนาะดินเนี่ยต้องคือซะหกคูณซะสองเหรียญละทางซะหกถ้าเลือกเข้าไปซะสองเนาะอันดิมซื้อมาประมาณรวมทั้งหมดประมาณหาหมื่นหารวมแบบก็หาหมื่นเจ็ดทั้งค่าค่านี้เนาะ และกะ ตกอยู่งานหนึ่งงานก็กลัวพี่น้องหาร้อยเจ็ดสิบสองตารางเมตรเนาะหมอหอดลายลายหนึ่งมีสี่งานนี่งานก็กลัวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พอกันไว้คลิปหน้าทุกคนสวัสดีบ๊ายบาย